ถึงกับแตกฮือเบลล่าลั่นคำนี้หลังเตรียมป๊ะหน้ามาร์กี้มิวมิ้นในงานบอลช่อง3ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีกับประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงมาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมากรณีคอนเทนต์ของใหม่ดาวิกาและเพื่อนๆแก๊งสี่มอ มาร์กี้มินและมิวที่เมาใครบางคนกันซีนจนชาวเน็ตโยงใส่เบลล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าบอกว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันหมดอยู่ในสายงานเดียวกันก็เห็นกันมาตลอดอยู่แล้วเรื่องคลิปที่โดนขุดก็เป็นเรื่องนานมาแล้วไม่อยากให้ไปขุดอะไรมาอีกและไม่อยากพูดถึงเรื่องราวต่างๆให้เป็นประเด็นไม่จบและจะไปพาดพิงคนอื่นๆด้วยอย่างไรก็ตามก็ขอบคุณแฟนๆที่ปกป้องและให้กำลังใจมาตลอดส่วนประเด็นงานฟุตบอลฉลองครบรอบของช่อง3ที่ใครๆจับตามองว่าอาจจะต้องป๊ะหน้ากับมาร์กี้ราศีมินชลิดาและมิวนิษฐานั้นเบลล่าบอกว่าก็ฝากแฟนๆให้มาเชียร์กันเยอะๆได้นะคะ26 มีนาคมนี้ค่ะส่วนจะอยู่สีไหนจะได้เจอกันหรือเปล่าก็รอเซอร์ไพรส์กันค่ะที่หลายๆคนจับตาว่าไม่มีเพื่อนในวงการนั้นมันเป็นเพราะการทำงานของเบลที่เวลาว่างมันน้อยมากๆเลยดังนั้นถ้ามีเวลาว่างก็จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆอยู่กับคุณแม่ครอบครัวเพื่อนๆสนิทที่เรียนมาด้วยกันนอกนั้นก็คือนอนแล้วอะค่ะและเบลก็ไม่ค่อยได้ไปสังสรรค์แฮงเอาท์กับคนที่ไม่สนิทด้วยก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพนั้น